ตอนนี้เราอยู่ในตัวอำเภออำเภอเมือง ของจังหวัดชัยภูมิแล้วนะอ่าตอนนี้เวลาประมาณ ห้าโมง จะห้าโมงครึ่งแล้วอ่าเราอยู่ที่ถนนคนเดิน อ่าไนท์พลาซ่าของเทศบาลเมืองชัยภูมิ อ่า เรามาตอนนี้ก็ดีนะ คือ คนจะยังไม่เยอะมาก แล้วก็ยังไม่มืด ก็จะถ่ายให้เห็นว่ามีอะไร กินเนาะถ้าคนมาเที่ยวก็จะได้เอ๊ะโอเค ชัยภูมิมีไนท์พลาซ่าที่มีอาหารโอเคอยู่ น่ากินอยู่แล้วก็หลากหลายด้วยนี่
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ไปยังท่านที่เป็นเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
น้ำอ้อย ผัก
ขอไข่นอนเนน สองหกสองหนึ่งกรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ท่านไปเลื่อนรถของท่านณเวลานี้นะครับเนื่องจากรถของท่านจอดอยู่ในที่จอดรถจักรยานยนต์นะครับ
ข้าวแกงถุง
ขอขอบคุณครับ
อ๋อนี่กำลังขนมาของมาขาย ไก่ย่าง ไก่ย่างลาบ ปลาย่าง แฮมเบอร์เกอร์อืมแฮมเบอร์เกอร์ก็มีขาย หม่าล่าอ่าหม่าล่า แกงเห็ด อ่า ขนมจีบ น้ำพริก อืม ยำปูม้า อืม หมูจะทอด เรื่องของหมู ไก่ทอดเรื่องของไก่ ร้านติดกันเลยร้านเรื่องของหมูกับเรื่องของไก่ ทาโกยากิ ลูกชิ้นทอด ขายข้าวเปล่า น้ำ บะหมี่แห้งหมูแดง ยี่สิบบาทเอง มีหมูกรอบด้วย แคบหมูแคบหมู
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านใดที่ทำกุญแจรถจักรยานยนต์หล่นหายนะครับ ขอให้ท่านติดต่อรับคืนได้ที่ป้อมเทศกิจนะครับ
ไก่ย่างสิบบาท เคฟ สลัดผักผลไม้ขีดละสิบสอง อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าขายพวกเสื้อผ้า นี่อ๋อตรงนี้ก็มีอาหารด้วย ลอดช่องสิบห้าบาท ปูม้า ปูม้าตัวละสิบ ยำฟรี หอยนางรมโจ๊กหมูนี่ ไก่ ชิ้นละสิบบาท
บอกว่าอะไรบอกว่าพรุ่งนี้ลงได้เลย
โอ้น่ากินเนาะ เออน่ากิน เท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบห้าโอเคครับ แล้วพวกนี้ห้าสิบ ห้าห้าหมดเลย
มีราคา
อ๋อราคาตามป้ายเลยเนาะ อ๋อโอเคสี่สิบห้าสี่สิบห้าหกสิบ ห้าสิบมี ครับ โอเค ครับ หม่าล่า อ๋อมีไปถึงถึงตรงนู้นน่ะ นี่ขนมปัง อืม อันนี้มีเบเกอร์ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ไข่นกกระทาทอด ไม้ละสิบบาท ผัดไทย ชงชา ข้าวมันไก่ยี่สิบ ไก่รวมสามสิบ แยกน้ำปลานิลอืมมีด้วย น้ำ ไส้กรอก หมูย่างไก่ย่าง โอ้ไม้ห้าบาทอย่าไม่ไม้ใหญ่อ่ะ อืม อันนี้ไส้กรอก มาถึงนี่แล้ว ลูกชิ้นทอด อืมมันย่าง ข้าวเหนียวปิ้งห้าบาทเอง นี่เกี๊ยว เออ น่ากินเนาะ อืมเขาทำน่ากินอ่ะ เนี่ยดูดิ เออ ห้าบาทสิบบาท อืมทำน่ากินอ่ะ ดูดิ เออ ได้ได้เลยอ่ะ เออ นี่ก็ไม่แพง สลัดโลยี่สิบเอง ห้าชิ้นให้ยี่สิบ ไม่แพง นี่ทาไข่สิบบาทเอง พุดลองโบราณสิบบาท นี่ผลไม้ เคฟชัยภูมิสามไส้ยี่สิบ มันเยอะมากเลยอะ มันเยอะมากเลยอะ อันนั้นเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้สามห้าครับสลัดหัวหน้า
เหรอ เยอะมากเลยอ่ะ เออ อันนี้ของต้ม อ๋อ สลัดผัก อืม พวกของต้มเนี่ย เผือกต้มมันต้ม กล้วยต้ม อืม ขนมครก สามห้าสี่สิบ อืม สามห้าสี่สิบห้าสิบ กุยช่ายทอด น่ากินอยู่ ไข่ทอดก็มีด้วย ไข่นกกระทาทอด เห็ดย่าง น่ากินนะ <laughs> น่ากิน <laughs> เท่าไหร่ สามห้าบาท ห้าสิบ เออ น่ากินอ่ะ อ่ะดูกันนะ ขนมปังย่าง อืม ไก่ย่าง อืม ปลาย่าง น้ำเต้าหู้ คอหมูย่างจิ้มแจ่วน้ำตก ลาบเป็ด ลาบปลาดุก นี่ซูชิ น่ากินอยู่ สิบบาท โอ้เด็ก น่ากิน ไก่ทอด ห้าบาทก็มี สิบบาท ยี่สิบ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ไปยังท่านใดนะครับ ที่ลืมโทรศัพท์ไว้บริเวณโรงแบดนะครับ สามารถติดต่อรับคืนได้ที่ป้อมเทศกิจนะครับ
มาล่า
ขอบคุณครับ
ปลาเส้นทอด นี่ปลาหมึกย่าง ไม้ละสิบบาท อืม ไม้ละสิบบาท ข้าวผัด สามสิบ นี่กล่องสามสิบเอง นี่ยี่สิบ เห็นปะ โคตรถูกอ่ะ เออ โคตรถูกอ่ะ ยี่สิบบาทเอง เออ ดูดิ เนี่ย มีไข่ดาวด้วยนะ สามสิบบาทเอง อืม น้ำผลไม้ ทุกแก้วยี่สิบบาท อืม เคบับ ไก่ กล้วยแขกทอด ลูกชิ้น น้ำ ผลไม้สด ผลไม้ปั่น แก้วสามสิบ สามสิบ สามห้า อันนี้โตเกียว โคตรใหญ่อ่ะ ใหญ่มากอ่ะ ดูดิ ใหญ่มากอ่ะ อันเท่าไหร่ครับ
อันนี้สิบห้าครับ อันนี้ยี่สิบ
อ๋อ อันนี้สิบห้า อันนี้ยี่สิบ
อันนี้สิบห้าครับ อันนี้ยี่สิบ
ยังใหญ่เบิ่ม โอ้ถูกมากอ่ะ อืม ไข่นกกระทา นี่ ขนมเบื้อง น่ากินนะ อืม เนี่ยดูดิ ทำน่ากิน อืม เริ่มต้นยี่สิบบาท อืม นี่ กุ้ยช่าย ไส้ครีมไส้หมูชิ้นละยี่สิบหมั่นโถ อืม ข้าวซอยก็มี นี่ยำ ยำไส้ตันนะ นี่ข้าวจี่ อันเท่าไหร่อ่ะอันละห้าบาทเอง อืมน่ากิน ข้าวเหนียวมูนก็มี ข้าวเหนียวมูนมะม่วง ขนมชั้นก็มีวุ้นกะทิ ข้าวต้มมัด ทองหยอด หม้อแกงก็มี นี่ หม่าล่า ขนมจีนสี่สิบบาท มีก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยอ่ะ เออเตี๋ยวหลอดสี่สิบ เออน่ากิน มะม่วง ปลาย่าง ปลาย่าง ไก่ต้มโค้ก ไก่ต้มโค้ก ชิ้นละยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบ อืม นี่กุ้ง หอยแมงภู่หอยแครงก็มีอันนี้ปลาซาบะ เอ้ยไม่ใช่ใช่ไหม หอยทอด ขาหมู อ๋อมีกะเพราขาหมูด้วย กะเพราขาหมูข้าวขาหมู อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อกระเพาะปลา กระเพาะปลา ข้าวแกง เท่าไหร่ถุงละสี่สิบบาทสามสิบ นี่ปลาทอด สามสิบบาทกล่องข้าวกล่องสามกล่องละสามสิบ อืมต้มยำ อันนี้พวกยำกะหรี่ปั๊บก็มี พวกข้าวขาหมูกะเพราหมู ไก่ทอดลูกชิ้นทอด ก๋วยเตี๋ยวปลา ยำปักใต้ หกสิบบาท เริ่มต้นหกสิบบาทแล้วก็มีน้ำ แก้วลิ้นจี่เงาะลำไยก็มี ห้าสิบบาทสี่สิบ กะหรี่ปั๊บ ยังไม่ยังไม่มีมาขายนี่นี่ กะหรี่ปั๊บ พิซซ่าก็มีขายด้วย เออ ชิ้นเท่าไหร่น้อง
มียี่สิบห้ากับสามสิบ
อ๋อยี่ห้ากับสามสิบ อืม น่ากินนะ อืม อันนี้ข้าวยำ ยำแหนม ลูกชิ้นทอด น้ำปั่น สุกี้พันล้านโจ๊ก อืม ขนมปังปิ้ง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ไปยัง ท่านที่มาใช้บริการถนนคนเดินทุกท่านนะครับ ท่านใดที่จอดรถไว้บริเวณลานน้ำพุนะครับ ขอให้ท่านนำรถของท่านออกณเวลานี้นะครับ
สปาเกตตี้
ทางเจ้าหน้าที่จะทำการปิดประตูทุกด้าน
อืม
ในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ท่านสามารถนำรถของท่านออกได้
ข้าวผัดก็มี
ทางด้านเดียวนะครับคือฝั่งเทศบาลนะครับ
อ่ากะเพราก็มี ข้าวผัดอเมริ
ขอขอบคุณครับ
การข้าวผัดพริกแกงอืม คือคือตามสั่งนั่นแหละ ข้าวมันไก่ต้ม อาหารตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยจั๊บยวนนครพนม มีปากหม้อยวนด้วย ส้มตำ อืมข้าวมันไก่ ข้าวหมกด้วยมีข้าวหมกด้วย อืม นี่ก๋วยเตี๋ยวหมู หมูเต๊ะ หมูสะเต๊ะ มี มีกรอบ น้ำพริก แกงเห็ด ยำไก่ ข้าวห่อ อืม อืม โอ้ถุงยี่สิบเอง ร้านลาบ คอหมูย่างขีดละหกสิบ น้ำตกหมูชุดละแปดสิบ หมูปิ้งตับไม้ละห้าบาท นี่ตรงนี้ก็มี นี่อะไรขนมจีนน้ำยาสามสิบ ขนมจีนน้ำยาสามสิบบาทเอง นี่มีของของหวาน มีหม่าล่านี่ไส้กรอก หมูยอก็มี กล่องละสามห้าเอง เนี่ยกล่องสามห้า นี่กล่องยี่สิบ ขนม ขนมถั่วแปบ ขนมแป้งสด หม่าล่า ข้าวยำปักใต้อืม ยำส้มตำ เขย่า นี่หมูปิ้ง ไม้ห้าบาทเองไม้เบ้อเร่อเลยไม้ใหญ่อยู่ ปลาหมึกย่าง
ปานมาเอง
น้ำแก้ว โดนัท ชิ้นละสิบบาท อืม ข้าวยำไก่แซ่บ สามห้าห้าสิบ ข้าวต้ม อืม <laughs> ครับ ขนมปังชิ้นละยี่สิบเอง
นั่นน่ะออกมาเมื่อไหร่มึงยิงกลางมาก่อนนะ เออ จะหารับไพ่พิเศษ
อืม จบแล้ว ที่เราเดินชมตลาดไปแล้วนะ ก็จะมี เกี๊ยว พิซซ่า แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอด อืม สามอย่าง จุกแน่ <laughs> ใส่จะจุกแน่ <laughs> สงสัยคืนนี้จุกแน่ๆเลย โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่